ดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำอะไรแปลกๆ เราจะมาเล่นเกมลุ้นรางวัลกันค่ะ ถ้าใครเล่นเกมได้ รางวัลก็จะได้กินขนม นี่ค่ะเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดู แทนแทนแทนเป็นแบบนี้ค่ะเป็นต่อบ้าน โอเคเอากันเลยแต่ว่าเนี่ย มันเป็นอะไรของมัน นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้ว จะออกมา นั้นที่ไหน นี่ค่ะ นี่น่าจะเป็น
อันนี้เป็นอะไรลูกที่เจาะ
นี่จะ
ที่เจาะบ้าน
โอ้
เดี๋ยวแม่จะทำการฉีกให้น้องซีก่อนเนาะ
ย นี่ค่ะนี่ นี่มันเป็นหนังสือแบบนี้ นี่เป็นคู่มือค่ะ
เป็นคู่มือเมืองการสร้างเมือง
นี่ค่ะแล้วทำไมมันมีสองด้าน ทำไมมันเจาะเข้าไปได้
แม่เจาะให้
หนูเจาะได้
หนูเจาะได้ก็เจาะเลย
ถ้าเราเจาะเสร็จแล้วเขาบอกว่า ให้
จริงจังหรือเปล่า ตอนนี้น้องซีจริงจังมากเลยนะคะ
<laughs>
อย่าให้ขาดนะลูกค่อยๆเก็บ แม่ช่วยนะเพราะว่าถ้ามัน
มันเป็นแบบนี้
ถ้ามันขาดแล้วมันก็จะ
มันเป็นหนังสือ
อ๋อเป็นเหมืองแร่เป็นรถขุด อย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้เราซื้อต่อพี่เอิงมานะคะ เพราะว่าพี่เอิงซื้อมาจากเซเว่น คุณแม่ก็
เราก็เคยซื้อแล้วแต่ว่ามันเป็นกีฬาคมมาเป็นขนมแต่ว่าบ้านป้าโจเราก็ซื้อ
ใช่บ้านประโจ
แล้วก็ซื้อเป็นพวกบ้านอะไรแบบนี้เหมือนพี่เอิญนะคะ
ใช่
แต่ถุงไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นไซส์เล็กส่วนอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ ก็หมดแล้วนี่มีขนมด้วยค่ะ
มีขนมก็อร่อย
อบกรอบ ถ้าใครเล่นเกมคนนั้นได้ถึงจะได้รางวัลค่ะใครตอบไม่ได้ จะไม่ได้รางวัลนะคะ
อืมเชิญค่ะ
เดี๋ยว
นี่
แม่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้คะ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้คะทำไมคะ
นี่ค่ะ รถ นี่ เอา ตบดึง
ช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวตอบไม่ครบ
เราต้องช่วยกันเดี๋ยวตัวต่อต่อไม่ครบ
ทั้งแม่ลูก
ทั้งแม่
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
นี่ค่ะต้องช่วยกันแกะนี่
ต้องช่วยกันแกะ
อันนี้มันเหมือนปูนนะคะ
ใช่รถปูนปูนปูน
ปูน ปูนระเบิดค่ะ น่าจะเป็น พวกเสาอะไรที่พังแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นแผ่นต่อนะคะเป็นแผ่นต่อ นี่ค่ะเป็นแผ่นต่อ นี่ นี่ค่ะคุณแม่
ก่อนที่เราจะเอาตัวต่อ เราก็ต้องเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเขาเอาตัวนี้มาให้ คุณแม่กับน้องซีเจาะรูเนาะ ก่อนที่เราจะต่อกันเราต้องเจาะรูกันก่อนค่ะ โอเค ได้ชิ้นส่วนเสร็จแล้วก็ เจาะรูค่ะให้น้องซีเจาะหน้าที่น้องซีนี้หน้าที่นี้น้องซีจำได้เจาะเลยค่ะ
จะตรงไหนอ่ะ
เจาะตรงที่มันให้เจาะรูเนี่ยน้องซีเห็นขีดมันไหมลูก เนี่ยเนี่ยดูดิตรงไหนเป็นขีดน้องซีก็เอาทิ่มไป แบบนี้ โอเคอันไหนเจาะแล้ววางไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ค่ะเจาะผิดแล้วค่ะ
นี่ค่ะเจาะให้นานๆนะคะ
ไม่ใช่เจาะให้นานๆเออเจาะให้ที่แบบนั้น
เจาะให้นานๆนะคะ
จ้า
ก็ต้อง เจาะ อุ้ย
ค่อยๆเจาะนะลูกเนาะ
ค่ะ
โอเค อย่าทำกระดาษยับค่อยๆเจาะพ่อเออเก่งมาก
แว้นไปแว้นมา
แว้นไปแว้นมา
ไปเที่ยวปากกิน
อันนี้น้องซีกำลังตั้งหน้าตั้งตาเจาะ โดยที่ไม่สนใจพวกเราเลยนะคะ เจาะครบหรือยังลูกถ้าเจาะเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้เนาะ
อืม
อันนี้แม่เจาะให้ อันนี้ไม่ต้องค่ะลูก อันนี้
ห้องกลางที่ไม่ล็อกนะประตู
จ้ะ เดี๋ยวหนูปิดเองค่ะ
พี่พี่งับประตูไว้เฉย
ค่ะ กลับเย็นจังเลย
ร้อนอยู่เลยเนี่ยดูว่าจะไปวิ่งก็ดูเลยยังร้อนอยู่
วิ่งไหนคะ สนามกีฬาเหรอ
ใช่ใช่
อืม
ไหนลูก ไปถึงไหนแล้ว
หนู หนูก็อยากไปเล่นของเล่นที่สนามกีฬาเหมือนกันเขาอะ
ได้ เดี๋ยววันนี้ ให้พรุ่งนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่มีเวรเนเนาะ
วันนี้ วันวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวหนูต้องดูคู่มือก่อน
ไหนเจาะไปถึงไหนแล้ว
คู่มือ
เดี๋ยวแม่เจาะให้
นี่ค่ะแม่คู่มือ การสอนเอ้ยไม่ใช่อันนี้นี่นะ ต่อเหมือนเขาเลยแบบนี้ค่ะแม่
เอา ชิ้นใหญ่มาเจาะรูนะคะ
อันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันค่ะ
นั้นน้องซีเจาะแล้ว
น้องชอบแบบไหน หรอคะคนนี้
โอเค
ต้องดูคู่มือ
แผนที่ตรงนี้เราทำไงคะ เดี๋ยวเราดูก่อน ก็ให้เราพับอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ขอดูเครื่องมือแผนที่หน่อย ไหนแผนที่อีกใบหนึ่งใบไหนแล้ววะ
นี่ค่ะแม่
ใบเล็กๆ แผนที่ไม่บอกอะไรเลย เดี๋ยว เจ็ดแปดเก้า ไหนคะ เจ็ดแปดเก้า โอ้ นี่ เจ็ดแปดเก้า หัวเราะ
แม่คุณแม่ทำหล่นค่ะ
คุณแม่ทำหล่น
เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะคะ
อืม
ขึ้นไปนี่ ต้องขึ้น หนูขึ้น เสร็จแล้วค่ะหนูขึ้น
นี่เสร็จแล้วต่อไปเป็น ด้านหลังค่ะ
ค่ะ
ด้านหลังเป็นตัวนี้ชิม
ด้านหลัง ใช่ เราจะทำบ้านแบบไม่ให้คน เจอผีนะคะ
หรอคะไม่บ้านแบบไม่ให้คนเจอผีนะคะ เราก็ต้องปิดทุกทิศทางเลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นโจร ฆ่าผีได้ค่ะ เลยต้องอยู่ข้างนอก แต่ว่าคนธรรมดาต้องอยู่ข้างในนี้ ว้าย คนอยู่ข้างในแล้ว อืม อืม ผมว่าเขาต้องแถมคน
โอ้ยเดี๋ยวนะ มา มันเจาะผิดด้านเนี่ย มันยากมากเลยเวลามันเจาะผิดด้าน
คนอื่นไม่ต้องเจาะนะ เขาให้เจาะด้านไหนก็ได้ใช่ไหมแม่
ใช่ แต่ว่า เราก็ต้องคอยดูว่า มันอยู่ประตูฝั่งไหนอะเนาะ
แต่ว่า เจ้าตัวนี้คือโจรสลัด
อันนี้คือเจ้าของบ้านนั่นเอง
ส่วนพวกเนี้ยมันคือโจรสลัด
นี่ไง อันนี้มันจะเข้าไม่ได้แล้ว มันดูยากลำบากซะแล้ว เดี๋ยวแม่ใช้ความพยายามก่อน
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
หมด
ย
พอดีเป็นบ้าเลย
มันยากมากเลย
นี่ ตั้งเป็นบ้าน คนเจอผี นี่ค่ะเดี๋ยวเราหา ก่อน ว้ายเดี๋ยว หนูขอกินขนมรอแม่ทำเสร็จก่อนนะคะ
นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวหนูหากรรไกรตัดก่อนนะแม่
ได้แล้วนะคะ จ้ะ
เดี๋ยวหนูไปหาตัวช่วยแกะขนมก่อน ว่าใคร
อันนี้คุณแม่ต่อเสร็จแล้วนะคะ
ว่า
ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วเราก็มาดูต่อไปว่ามันเขียนว่า อะไรเอ่ย
บอง
หมดแล้ว อันนี้สงสัยจะเป็นหลังคาบ้านนั่นเอง หลังคาบ้านเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตทิ่มขึ้นก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าทิ่มลงเดี๋ยวมันจะใส่ยากเหมือนเมื่อกี้อีก ต้องทิ่มไปอีกด้านหนึ่งค่ะ
เราต้องไปหาตัวช่วยคุณจาใจก่อน นี่ค่ะกาแฟ กาแฟตักถึงหน้า นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะตัวช่วย
จะทิ่มตาแม่
ไม่เป็นไรเหมือนไม่ขม
รู้ได้ไงมันคมกิ๊บเลย นี่หลังคาเดี๋ยวเราก็จะต่อหลังคาอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่นะคะ นี่โอเคน่ารักมากเลยทีนี้ เราจะตกแต่งยังไงเดี๋ยวคุณแม่ไม่ดูดูก่อน
เราตั้งเงินน่ะ
ว่ามันคืออะไร
ว้าวขนมรสชีส
ขนมรสชีส
ขนมรสชีสรสชีสรสชีส <laughs> ร้องเพลงไป เออแม่ทำ
อันนี้คืออะไรนะ
นำโชคแมวนำโชค
ไม่รู้เดี๋ยวคอยดูก่อน ส่วนอันนี้คือ
เก็บใส่ถุง ใส่ถุง
เออต้องไล่ดูแผนที่ก่อนว่ามันคืออะไร
เรามากินกันนะคะ
สิบสอง
เออเรา
สิบเอ็ดเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าชิ้นส่วนสิบเอ็ดคือตรงไหน สิบเอ็ดคืออันนี้ค่ะ สิบเอ็ดตรงนี้จะตั้งด้านข้างของบ้านตรงนี้นะคะ นี่เป็นป้อม ปราการ เขตดินแดนอันตราย
ไม่
แชม
มันไม่ใช่ มันคือป้ายบ้าน
ป้ายบ้านอ่ะต่อไป ชิ้นนี้รถ
เฮ้ยขนมเผ็ดมากค่ะ
รถเราจะใส่ สิบสามนะคะซึ่งสิบสามอยู่ตรง นี้ค่ะโค้งหน้าบ้านตรงนี้สองอัน ทะแดมคุณแม่จะเสียบลงไปเลยนะ หนึ่ง
เราไปเอาน้ำก่อนนะคะ
นี่ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
หมูไปเอาน้ำก่อน
ต่อไป รถปูนค่ะ รถโม้ปูนจะใส่ตรงที่สิบสี่ค่ะสิบสี่ก็คือ ด้านข้างบ้านนั่นเอง
อาจูนอย่าเพิ่งมาไปไหนนะเดี๋ยวหนูมา
จ้ะ ใส่รถปูนเข้าไป
อาจูนก็ นอกจากที่น้อง ไปเอาน้ำก่อน
เดี๋ยวน้องซีขออนุญาตไปเอาน้ำก่อนเนาะ ทีนี้เก้าค่ะ เก้าจะเสียบตรงไหนของบ้าน
ไม่เห็นมีแก้วเลยอะแม่
อ๋อเขาบอกให้ก้าวเสียบบนหลังคา แม่ว่าและ นี่นะคะ เดี๋ยวเจาะรูลงหลังคาก่อนเนาะ ชื่อ โอเค ทีนี้ก็ ทิ่มลงไปเลยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้ก็มีนะคะนี่ นี่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นของพี่เออ เราให้มาดูรูปแบบค่ะ นี่
นี่
ต่อ
โอ้ ของพี่เอิงนี่ค่ะ
อัน ลองให้ดูรูปแบบอันนี้นะคะ
ก็มันบังกันอยู่ ต่อไปแถม
เดี๋ยวเอาอันนี้ถอยก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปแบบของ
สิบสองอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่บ้านสวยๆของเราก็เป็นบ้านโจรสลัด นะ ห่อขนมก้อนหนึ่งครับ อืม
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้บ้านของคนก่อสร้างนะคะ ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีคนทำงานอยู่เนาะ มีคนทำงาน มีด้านข้างก็จะเป็นอะไรคะ มีรถโม้ปูนจอดนะคะ แล้วก็มีนี่รถเครนกำลังยกก้อนอิฐมาเลย ว้าวเขตดินแดนอันตราย อันนี้ซื้อได้จากที่เซเว่นนะคะ ขนมถุงละสิบห้าบาทเท่านั้น เผ็ดมากเลย เดี๋ยวให้น้องซีลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่า กับบ้านแสนสวยหลังนี้เนาะ อ่าหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืม
ไปแล้วเลยถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็ไปดูที่ช่องหนูได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ